เอาละพี่น้องกลับมาอีกครั้งนะครับพี่น้อง แม่ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับก็มาเล่นกันต่อดีกว่า ที่ที่ร้านเลย เอาใหม่นะเอาใหม่ เมื่อกี้เพิ่งตายไป ต้องรีบเดินนะ ก็เป็นมินิเกมไฮพิกเซลครับจะทิ้งลิงก์ไอ M I P ไปข้างล่างแล้วก็ มันหนุกมากเลยว่าเออสำหรับการที่ไม่มีคลิปลง นั่นแหละครับ โอ้ โมจริงๆบอกเลย
Are you sure about that?
หมูเอาพี่หมูเอา จะที่หมูกูถามสองแล้วหนึ่ง Oh my fucking shit โอ้ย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 อะไรวะ อะไรวะเนี่ยเต็มหมดเลย น่ากลัวโอ้ยชอชอ ไม่มีทางได้กินผมหรอกบอกเลย เฮ้ยแล้วของผมแล้ววะ โอ้ย shit เนี่ย แม่งเดินล้อขอบแม่งเลย เดินล้อขอบ <laughs> มันจะรอดไหมเนี่ยเอ้ยเดินทางจากกันดีวะ ยังไงผมเดินล้อขอบไปอ่ะเป็นรอยผมเป็นรอยผมเลย เออมันโดดธรรมดาได้ป่ะมันไม่ได้ต้องเห็นต้องกระโดดหลายๆครั้งเลย เห็นไหมอย่างนี้ไงแบบนี้แบบนี้ อุ้ยอุ้ย เอา อะไรมันจะโหลดลงได้พอดีขนาดนั้นวะเนี่ยฮะโห จบเลย เอาใหม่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  เมื่อกี้แบบโดดลงหลุมปุ้งพอดีเลย ไม่เคยมีอะไรพอดีมาก่อนนะครับเนี่ยอันนี้เราอยู่ใน map อ่า quadro quadro อะไรอย่าง แต่ผมรู้สึกว่าแบบนี้เก่ามากเวลาผมโอ้เคยเห็นใครสักคนเล่นบ้างไอพี่แท็กบ้างเออพี่แท็กเคยเล่นก่อนเคยเล่นก่อนแล้วเก่ามากน่าจะมีสักจะมีแค่ประมาณสองสามชั้นมั้งเพราะว่ามีแล้วคนแค่สิบสองคนเองไหม ไปเดี๋ยวเรามาต่อดีกว่า เฮ้ย เสียงไม้แวว โอเคครับ นี่อะไรอูโนแมนปะเฮ้ย รัสนี่มันโซเวียตแมน อย่านะอย่านะอันนี้โซเวียตแมน โซเวียตแมน โซเวียตแมนแม่งทำผมร่วงเลย โซเวียตแมน แมนต้องเปิดเพลงรัสเซียแล้วเนี่ยเออนี่ขึ้นมาเลยเพลงรัสเซีย นี่เดินล้อขอบไป นี่เธอล็อกขอบเห็นไหม ไม่มีใครเดินล้อเลยทุกคนเห็นไหมไม่มีใครเดินล้อหรอก มีแต่คนเขาอยู่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางอะไรเออผมไม่เดินล้อขอบคนเดียว เอาเลย เดินเล่นตรงกลางเลยมา ตรงกลางไม่จะพูดเป็นพิเศษเพราะว่ามันจะเป็นพวกคนเขาเดินกันแหละเออ ก็นี่ไง ก็นี่ไง ยังมีอีกชั้นงานเหรอ โชว์แล้วมั้งเนี่ย double jump ไป เอ้า ใช้ไปเสียไปฟรีเลยโอ้โหแย่ว่ะ ไหนอะมันมันมีบอกคนไงวะ ไม่เห็นมีบอกคนเลย ว่าเหลือว่าเหลือคนเท่าไหร่อ่ะไหนวะ ไม่เห็นมี อ่าต้องมีคนล่วงแล้วบ้างเหรอวะ โอ้ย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 มันมันกินทางของหมดแล้วนึกว่าปวกคันตู อ้าโอ้ my god แพ้เลยครับก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันเสาร์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วมีก็ดีนะครับไว้เจอกันใน ภายภาคหน้านะครับสำหรับวันนี้วันนี้ครับบ๊ายบายทุกคนลาก่อนสู้ๆครับสู้ๆครับพี่อ้าวล่วงไปแล้วเย้ บ๊ายบายครับทุกคน เป็นวิญญาณเลย